เป็นริ้วรอยร่องรอยจากสิวหลุมลึกอะค่ะ ตื้นลงเนาะค่ะนะคะ ซึ่งตัวนี้เลยที่อ๋อจะบอกว่าสมัยก่อนหน้าเป็นสิวเยอะมาก ถ้าเพื่อนๆรู้ เพิ่งก็จะได้ตัวนี้ก่อน ก่อนที่จะเป็นตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นวิซีไวแยม แต่ตอนนี้เนี่ยเขาพัฒนาจากวิตามินซีไวแยมเป็น uh, Intensive Skincare Vitamin C HA นะคะ ซึ่งตรงนี้จะทาได้ทั้ง ผิวหน้าเลย เดี๋ยวเรามาดูว่าการทำเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราเปิดเลย unbox ออกมานะคะ นี่เลยค่ะ เราก็จะได้วิตามินซีน้ำใสๆแบบนี้นะคะอ่า แล้วเราก็จะมีอ่าฟิลเตอร์แบบนี้นะคะอ้าวเราถามว่าจะทำยังไงอ่าเห็นไหมคะว่าสองอันนี้นะคะ เราจะเอาวิตามินซีมา mix ในในนี้ค่ะอ่าโดยการเปิดแบบนี้นะคะ นี่เลยแบบนี้นะคะ อ่ามีแบบนี้กับแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะ เปิด เราก็จะทำการวิตามินซีเข้มข้นเนี่ยจะถูกเก็บอยู่ในแคปซูลอันนี้ แล้วเราก็จะมาดูว่าวิธีการทำและทำได้ยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนี่ค่ะ อ่า นี่จะเป็นวิตามินซีที่อยู่ในนี้นะคะ แต่ตรงนี้จะเห็นว่าเป็นเหมือน dropper นะคะ เวลาเราหยดบนผิวหน้านะคะ ของ Artistry เราก็จะเปิดวิธีการผสมนะคะ เดี๋ยวเพิ่งจะอ่าจะเห็นว่ามีอันนี้ อยู่ค้างๆอยู่นะคะ เราก็จะทำการเลยค่ะ นี่ค่ะ วาง dropper นะคะ แล้วก็ใส่วิตามินซีที่อยู่ในนี้ค่ะ หมุนให้กับภาชนะ หมุนหมุนให้กับอันนี้ค่ะ แล้ววิตามินซีที่ถูกเก็บในนี้เข้มข้นนะคะ เดี๋ยวทุกคนดูนะคะ ทุกคนดูนะคะ นี่เลยอ่าหนึ่งสองสามเราจะกดนะคะ วิตามินซีก็จะออกมา อ่าเห็นอะไรไหมคะ จะเห็นว่าวิตามินซีผงสีขาวออกมาแล้วก็จะถูกปิด ถูกเปิดที่ปิดไว้ แล้วเราก็จะขยับค่ะนี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะอ่าวิตามินซีถูกผสมลงไปแล้ว เราก็จะขยับ เพื่อให้วิตามินซีละลาย จะเรียกว่าวิตามินซีนั้นมีความเข้มข้นสูงนะคะ แล้วก็จะช่วยในเรื่องของริ้วรอยอรอยสิว หลุมลึก หลุมสิว แล้วก็ช่วยปรับสภาพผิว อันนี้คือสิ่งที่พึ่งอะค่ะ ใช้มาตลอดที่ทำให้หลุมอะค่ะ มันตื้นแล้วมันก็หายไป นี่เลยเราก็จะเขย่าเขย่าเขาแบบนี้นะคะ แล้วเราเวลาเราใช้อะค่ะ เราก็จะแค่หยด นะคะ หยดหยดหยดไปทั่วหน้าแล้วก็ทา นะคะ นี่เลยค่ะ ผสมแล้วสดมากๆเลยนะคะ เราก็เขย่านี่ค่ะ ก็ฝากไว้นะคะ Artistry นะคะ หลังจากเราผสมแล้วนะคะ เราก็จะมีเอาฝาจุกที่เป็นแบบนี้นะคะ เราเขย่าเรียบร้อยแล้วค่ะ เวลาวิธีการที่เราจะใช้นะคะ เราจะใช้ dropper ค่ะ นี่ dropper ที่เราค้างอยู่ เราจะเปลี่ยนหัวของผลิตภัณฑ์แบบนี้นะคะอ่าเปลี่ยนฝา นะคะ จะเห็นเนี่ยค่ะ ฝาเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ